สวัสดีครับผมพบกับเกม Black Server นะผมเล่นตัวละครที่มีชื่อว่ายูกินะก็เล่นสายดาบนะครับผมเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เล่นสายดาบง่ายที่สุดในเกมแล้ว แล้วก็เป็นตัวละครที่โกงมากตัวหนึ่งเลย ไม่มีอะไรมากครับแค่คุณตีกด skill แล้วก็ตี
準備はできましたか？では、
เท่านั้นเลย นี่คือ basic ของ
頑張って生き残ってください。では、
ตัวละครตัวนี้
参ります。
วันนี้เดี๋ยวเรา จะหากิ่งไม้แต่ถ้าเราเจอแร่เหล็กก่อนก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปโอเค
腰切り落とします。
โอ้ยติดติกาล่ะทำไม โอเค น่าจะทำมันได้เลยนะ
油断。
เฮ้ยโอ้ยไม่เป็นไรใจดีก็บอก
腰。
อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  คืออะไร คืออะไร <laughs> ผมงงเลยคืออะไรอ่ะเขาอยู่ก็นี่ เฮ้ย
誰かが死亡しました。
โอ้โหอีชิซอดโอ้เก่งไปแล้ว โอ้โห โอ้โหแล้วดูดิ โอ้เก่งอ่ะเก่งจริงๆ
切り落とします。
เฮ้ ยโอ้ยเราโดนอะไรที่เนี่ยคืออะไรอ่ะผมโดนอะไรที่ เดี๋ยวเรา <laughs> โอ้เกมมาได้ มาจะทำอะไรก็ทำ โอ้ยเนาะ เออเก่งแล้วเว้ย
しっかりしなさい。
อุ้ยแต่ว่า อยากไปอีกรอบนึง แต่เจอไหม เดี๋ยวหารองเท้าก่อนนะถ้าเจอก็จบ ไม่น่าเจอ โอ้โหขอบคุณเครื่องประดับสุดยอดได้เครื่องประดั แล้วครับ อยากเจอแว่นตาจะได้สบายใจ นี่ก็แขนก็ได้ ขอแขนได้ปะอีกรอบหนึ่ง ไม่เจอ
腰切り落とします。油断は禁物です。
เจอสักหน่อยเจอสักหน่อยเจอสักหน่อย โอ้ my god แล้วไม่เจอเลยโอ้อย่าบอกนะ เฮ้ยนกอ่ะ ผมไม่เจอ แล้วเขาตีการใส่ผม คืออะไร
油断は禁物です。
ดูดิ ไอ้หมุนหน้าเน็ตผมหมุนแล้วมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วนะครับเนี่ย It's show time อย่างนี้เหรอ โอ้ยคืออะไร แล้วคือผมหา โอ้ยแล้วนกก็ตายไปแล้วอ่ะโอ้เสียดายอ่ะคืออะไรอ่ะ <laughs> เอ้ยอะไรอ่ะหานกไม่เจออย่าบอกว่าก็คือบายบาย นกแสนรัก เฮ้ย ตายแล้ว เจออย่างนี้เข้าไปผมก็ ไปไม่เป็นแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วเก่งเกินแล้วปิดหมดเลย
切り落とします。腰しっかりしなさい。
เอ้ยแล้วดูดิโอ้โหแล้วดู พวก ขี่ทั้งหลาย
腰が抜けています。
เอ้ย เอาจริง
腰が抜けています。
ตีดิ
ファーストヒール。
ดูดิคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะ โอ้ แล้วเกมมันก็สุดจริงๆ <laughs> แล้วเจอแต่คนโอ้ยแล้วตีติดกาดโชว์ด้วยโอ้โหเกมสุดยอด โคตรจะรักเลย <sighs> มาได้นี่แหละ เรา หาแขนโอเคได้การฟาดทุบแล้ว ต้องการแทงเนาะ
切り落とします。
ตี33นะ
2回目の禁止区域が選定されました。
โอ้โหแล้วไม่เจอ โอ้ย
腰
หยุดดิ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้หยุดตีโอ้ยแล้วก็ มีเสียงอ่ะ
油断は禁物です。
โอ้เกมว่าทำซ้ำจังชัดๆ เดี๋ยวนะคิดก่อน เอาไงดี ให้เขาสู้ไป โอ้โห
切り落とします。
แล้วคือคนชนะ
腰が抜けています。
ดูคนมานำดิอุ้ยแล้วตีติดขี้โอ้แล้วทำไมผมไม่มีมั่งอ่ะอยากตีติดขี้มั่งครับผมอยากตีติดขี้มั่งอยากตีติดขี้มั่งผมอ่ะ โอ้โหอยากตีมั่งอยากตีมั่งอยากตีมั่งทำได้ไหมอ่ะอยากตีมั่งตีติดขี้ โอ้แล้วคนม้านำคืออะไรดูคนม้านำสิ
油断。腰
อุ้ยแล้ว
腰油断。
เนี่ยก็บวกไป โอเคแล้วก็ย้ายหนี แล้วก็บวกต่อ เนี่ยแล้วก็ต่อ เนี่ยแล้วก็บวกคนมานำ
ダブル最終生存者3人です。
โอเค
3回目の禁止区域が選定されました。
เขอร้อง
勝つ。油断は禁物です。切り落とします。油断。
โอ้โห ลาก่อน <laughs> กด skill ดีนักตา <laughs> อยากกด skill ขนาดนี้ก็จัดให้ โอ้โหคนชอบกด skill ใช่ไหมได้เอาไปเลย แต่ว่าแค่ ต้องทิ้งซีอิ๊ว โอ้ยกดผิด โอ้โหอย่านะ อย่าไม่โล ไปหาดินปืน
腰が切り落とします。腰。
โอ้แล้วเสกแก้ว
油断は禁物です。
หา
4回目の禁止区域が選定されました。
เลเซอร์แค่เลเซอร์เลเซอร์อันเดียว โอเคจบเกม
勝つ。しっかりしなさい。
油断。
ดูก่อนถ้า
腰切りを腰が抜けています。
โอเคเจอแต่ถ้าเจอปากกาก็ โอ้โห
勝つ。
นั่นไง แล้วดูเกมเล่นกับผมสิ
しっかりしなさい。
ไอ้ เอาไงดี คิด โอ้โหแล้วเจอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอแก้สถานการณ์ได้อยู่ถ้าเราเล่น อย่างมีสติ อุ้ย เรด้า เดี๋ยว ถ้า โอเคจบแล้ว มีหม้อปะ
腰切油断は禁物です。勝つ。油断。
โอ้
トリプルキール。
最終生存者2人です。5回目の禁止区域が選定されました。
โอเคจบ มีเรดาร์โอ้โหสุดยอดแล้ว <laughs> อู้เตะตอนเจอเจ๊เขียนเลยเขาไม่บวกกันแสดงว่าไม่มีอาหารแต่ผมก็คือได้ของอะไรอ่ะ ได้ศพที่โรงเรียน เอ้ย ได้สมุนไพรมา2อันอ่ะแล้วก็เก็บเป็น4ได้สมุนไพรมา4 <coughs> ได้ของดีจากตัวเมือง ได้ของดีจากตัวเมืองอ่ะคือจบเลยตัวเมืองอ่ะตัวเมืองคือจุดสำคัญเลยนะ เป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากนะจริงๆโอ้ยตอนแรกผมใจผมใจสลายแล้วอ่ะแล้วโดนไล่ที่อ่ะ
よくわかりません。そんなに嬉しくはないです。
อีคือแบบอีแล้วอ่ะว่าโอ้ได้ก่อ58หน่วยโอ้โหอะไรเนี่ยคือแบบอู้ สุดยอดอ่ะ ไม่แต่คนทางนี้เนี่ยอันเนี้ย โรซี่อ่ะคือเขาฆ่าได้ เนี่ยกด skill ฆ่าโอ้โห เนี่ยกด skill ฆ่าทั้งสองคนเนี่ยโอ้โหโรซี่ ตาเนี่ยปืนเยอะมาก1 2 1 2 ปืนมี2มี3มีอายะ3คน แต่ว่าเคที่อ่ะคิดว่าเคที่น่าจะได้ route อื่นที่ไม่ใช่ฟาดทุบน่าจะได้ route พวกระยะไกลแต่ว่าเขาก็ไปเล่น route เริ่มนับหนึ่งใหม่ไม่เหมาะนะลูซี่อ่ะ ถ้า <coughs> จะพูดยังไงดี คือเคที่อ่ะเคที่เหมือนเขาได้เจอของที่เป็นอาวุธระยะไกลแต่เขาแล้วก็ไปคราฟดาบใหม่ก็เรียบร้อยลำบากเลย ส่วนนะเนี่ยไม่อ่ะเขาบวกสุดใจ บวกสุดใจมากๆแล้วก็ ตายพอดี ยอมใจจริงๆแต่ละคนโอ้แล้วพอกลางคืนก็เจอเจเบเกลินโอ้โหรีบทำมูทองเลยไม่ไหว แต่ว่ามาร์คเขาไม่ได้น่าเกลียดนะมาร์คเขาสามารถตามได้นะแต่แค่ดวงเขาซวยเฉยๆจริงๆตัวละครอย่างนั้นเนี่ยอย่างหลินใต้หลินเนี่ยทำแขนไม่เสร็จเนี่ยจริงๆนะเสียดายเขาแขนเขาไม่เสร็จ แต่คนที่เล่นนะเนี่ย คนเนี่ยคือเขาคราฟเสื้อกับแขน เครื่องประดับคือครบแล้วอะแต่ว่า คือตายจากตัวโรซี่อีกคนหนึ่งเสียดายนะจริงๆแล้วคือเขาก็ล็อกที่ยาวเลยก็คือไปหาศพอยู่กับศพได้ทั้งเสื้อได้ทั้งอันนี้ ได้ทั้งแขนแต่ถ้าเสื้อ ที่จริงอ่ะควรจะทำเป็นเสื้อกันคี damage มากกว่าเพราะว่าก็อย่างว่าครับ โล ถ้าหากไม่ได้เล่น ลิโออ่ะแนะนำทำแต่รองเท้าคี damage นะเพราะว่าถ้าคุณตีคีอ่ะคุณก็ได้ damage เพิ่มขึ้นตั้งเท่าไหร่ตั้ง 10% เลยถือว่าแรงมากเลยนะ เกาะแค่5หน่วยก็จริงทำให้ถึกขึ้นลด damage แต่ลด damage ได้ไม่เกิน3หน่วยแต่ว่าถ้าทำ damage อ่ะ บวก5ถึง8หน่วยเลยนะ ผมก็คิดอย่างนี้นะ หรือคนอาจจะแล้วแต่ก็ได้บางตัวละครถ้าเกาะมันน้อยอ่ะ stack เกาะน้อยก็ การทำเกาะนี้ก็เป็นจุดเด่นเหมือนกันอย่างอาด้าแนะนำถ้าทำเกาะสูงได้ก็ดีเพราะว่าจะได้ทำ damage skill ด้วย ส่วนตัวละครยูกิไม่มีอะไรมากครับแค่คุณกินให้เลือดเต็มมากกว่า 80% คุณก็ตีกับเกาะก็ถึกเลยทีเดียว เป็นตัวละครที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยจริงๆนะ ขอแค่คุณตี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 กด skill แล้วก็ตีก็จบ โอเค
優等生なんかじゃありませんよ。
<coughs> stat ตัวละครยูกิถือว่าอาจจะดูแบบกลางๆนะ 52.8 ส่วนเกาะ 49.4 ถือว่าน้อย แต่ว่ามีจุดเด่นที่มี mastery ดีบวก เลือดก็ไม่น่าเกลียด 235 ถึง stamina อาจจะอยู่ระหว่างกึ่งกลาง แต่จุดเด่นของยูกิเลย คือ skill ติดตัวนี่ เนี่ย เลือดมากกว่า 80% บวกเกราะกับบวกความโจมตีตั้ง 8% เลย เก่งมากๆเลยนะ เหมือนคุณ มีกุณลาทอง แต่ไม่ใช่กุณลาทอง แค่เป็นตัวละครบวก 8% เฉยๆ แค่นี้ก็บวก 8% แล้วแต่เลือดต้อง 80% ขึ้นไป ถูกปะล่ะ ส่วน skill 2 ง่ายๆ แค่กด skill ตีตุ้ม ฝ่ายตรงข้ามกด skill ไม่ได้นะ เนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ย จริงๆ เนี่ยกด skill ตีฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามโดนไม่สามารถใช้ skill ต่อสู้ได้เป็นเวลา 8 วิ และเมื่อใช้ skill อะไรที่ตีทำงานจะสร้างความเสียหาย damage skill เพิ่มเติมอีก 10 หน่วย ก็คือโดน damage skill 10 หน่วย นั่นแหละสุดยอด เพชรตัวละครไม่ต้องคิดแค่ตึ๊บปึ๊บ cooldown มากด skill ตีตุ้มก็ ตีตีตีเลือดกินให้เลือดเต็ม อ่ะคุณก็ตีแรงขึ้น คุณก็เกาะถึกขึ้น กด skill ตีตุ้มจบ ไม่ต้องคิดเยอะยูกิแน่สบาย โอเค เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ